เมืองท่าไม้เป็นเมืองท่าที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามมีบ้านเรือนที่ทำจากไม้เรียงรายไปตามถนนที่คดเคี้ยวภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ไกลและทุ่งหญ้าที่เขียวขจีแต่ความงดงามภายนอกนั้นมีความลับที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ชาวเมืองพูดถึงตำนานของมรดกแห่งมิตรภาพที่มีพลังลึกลับซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ลึกลับและความเปลี่ยนแปลงในเมืองนี้ ในเย็นวันหนึ่งนัดผู้ชายหนุ่มที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ในเมืองท่าไม้ได้รับการต้อนรับจากแม่ของเขาที่เตรียมอาหารเย็นอย่างอบอุ่นพ่อแม่ของเขาหวังว่านัดจะพบความสุขและความสำเร็จในเมืองใหม่แต่ทว่าความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ทำให้เขารู้สึกไม่สงบ นัดคุณรู้ไหมว่าเมืองนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก แม่ของเขาพูดขณะตักอาหารลงในจานมีตำนานเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพที่เชื่อว่ามีพลังลึกลับ ใช่ครับผมได้ยินมาบ้างแล้วนัดตอบแต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้มากนัก ตำนานนี้มีเรื่องราวมานานหลายสิบปีแล้วมีคนบอกว่ามีบ้านเก่าไม้ที่ซ่อนความลับบางอย่างเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพอยู่แม่เขาอธิบาย นัดรู้สึกสนใจและตัดสินใจว่าจะไปสำรวจบ้านเก่าไม้ที่แม่เขาพูดถึงหลังจากอาหารเย็นเสร็จเขานั่งลงที่โต๊ะทำงานและเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น การค้นหาเริ่มต้นขึ้นเมื่อณัฐพบเอกสารเก่าแก่ที่บรรยายถึงประวัติศาสตร์ของเมืองท่าไม้และบ้านเก่าไม้ที่ถูกทิ้งร้างเอกสารดังกล่าวระบุว่าบ้านนี้เคยเป็นที่ตั้งของบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงและมีบทบาท ในประวัติศาสตร์ของเมืององค์ ตอนกลางคืนขณะที่นัดนอนหลับเขาฝันถึงบ้านเก่าไม้และทางเดินที่ยาวไกลเหมือนกับที่เขาเคยเห็นในเอกสารที่ค้นพบ ในตอนกลางวันเขาเห็นภาพของคนที่เดินทางไปยังบ้านหลังนั้น และพบกับความลับที่ซ่อนอยู่ เมื่อตื่นนอนในเช้าวันถัดมานัดตัดสินใจที่จะไปสำรวจบ้านเก่าไม้ที่เขาฝันถึงเขาขับรถไปที่บ้านหลังนั้นซึ่งตั้งอยู่ที่มุมหนึ่งของเมืองท่าไม้ บ้านหลังนี้มีลักษณะเป็นบ้านไม้ที่ทรุดโทรมมีรอยแยกและรอยแตกที่เห็นได้ชัดบริเวณรอบๆบ้านเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่ขึ้นสูงท่วมถึงและภายในบ้านมีความมืดและความเงียบ นัดเริ่มสำรวจภายในบ้านเขาเดินผ่านห้องต่างๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความเก่าแก่เมื่อเขาเปิดตู้ไม้เก่าที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้เขาพบกับกล่องไม้เล็กๆที่ดูเหมือนจะเป็นที่เก็บของสำคัญ เมื่อเปิดกล่องออกเขาพบเอกสารและหนังสือเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยรอยยับและความทรุดโทรมเอกสารเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าบ้านนี้เคยเป็นที่ตั้งของบุคคลสำคัญที่ชื่อสุพรรณซึ่งเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับมรดกแห่งมิตรภาพ นัดเริ่มอ่านเอกสารและค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพเขาพบว่ามรดกนี้มีพลังลึกลับที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของเมืองแต่การใช้พลังนี้ ต้องมีความรู้และความระมัดระวัง การค้นพบนี้ทำให้เขารู้ว่าต้องศึกษาความหมายและการใช้งานของมรดกแห่งมิตรภาพอย่างละเอียดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบที่ไม่คาดคิด นัดพบว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านเก่าไม้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวเก่าแก่แต่ยังมีบทเรียนและความรู้ที่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจความจริงเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพเขาตัดสินใจที่จะดำเนินการค้นหาและเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมรดกนี้อย่างเต็มที่ เพื่อเริ่มต้นการสำรวจอย่างจริงจังนัทได้เตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือที่จำเป็นรวม ถึงการค้นหาความเชื่อมโยงกับข้อมูลที่เขาพบ ในเอกสารเก่าแก่เขารู้ว่าการค้นหาความจริงเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขามั่นใจว่าความมุ่งมั่นและความอดทนจะช่วยให้เขาสามารถค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ได้ ในขณะที่นัทเริ่มต้นการสำรวจใหม่เขาไม่คาดคิดว่าการค้นหาความจริงเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพจะพาเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับความลับที่เก่าแก่และการเปิดเผยความจริงที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล ในเช้าวันถัดมานัทตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นและความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้นเขาเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือสำหรับการสำรวจบ้านเก่าไม้ ให้พร้อมก่อนออกจากบ้านเขาได้ตัดสินใจว่าในวันนี้จะต้องสำรวจภายในบ้านอย่างละเอียดรวมถึงค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างมรดกแห่งมิตรภาพกับสถานที่แห่งนี้ให้ได้ เมื่อนัทกลับไปที่บ้านเก่าไม้เขาเริ่มต้นด้วยการสำรวจห้องต่างๆที่เขายังไม่ได้เข้าชมการเดินทางครั้งนี้เขาพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของที่อาจทำให้เกิดความเสียหายแต่เขายังคงค้นหาอย่างไม่ลดละ ขณะที่เขาเดินผ่านห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเครื่องใช้โบราณนัทพบกล่องไม้ขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ของห้องเขาเปิดกล่องออกอย่างระมัดระวังและพบกับสิ่งของหลากหลายชนิดทั้งหนังสือเก่าแผนที่และบันทึกที่เขียนด้วยลายมือ หนึ่งในเอกสารที่น่าสนใจเป็นหนังสือบันทึกเก่าแก่ซึ่งถูกเก็บไว้ในกล่องไม้อย่างดีหนังสือเล่มนี้มีปกที่ประดับด้วยลวดลายสลักอย่างวิจิตรงดงามและเมื่อเปิดหนังสือออกเขาพบข้อความที่เขียนด้วยหมึกสีดำบนกระดาษที่มีรอยยับเยิน ข้อความในหนังสือบันทึกเล่าถึงการค้นพบมรดกแห่งมิตรภาพซึ่งเกี่ยวข้องกับการผนึกพลังลึกลับที่อาจเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของผู้คนในเมืองท่าไม้ได้หนึ่งในข้อความระบุว่ามรดกแห่งมิตรภาพเป็นสิ่งที่มีพลังในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลแต่หากใช้โดยไม่ระมัดระวังอาจนำพาผลกระทบที่ไม่คาดคิด นัทอ่านข้อความเหล่านี้ด้วยความสนใจเขาเริ่มเข้าใจว่า มรดกแห่งมิตรภาพอาจมีพลังที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์และเหตุการณ์ในเมืององค์แต่เขายังไม่แน่ใจว่าความเชื่อมโยงนี้มีลักษณะอย่างไร ระหว่างที่เขากำลังศึกษาเอกสารอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงดังมาจากชั้นบนของบ้านเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงเท้าก้าวบนพื้นไม้ซึ่งทำให้เขาตกใจเล็กน้อยนัทตัดสินใจที่จะขึ้นไปดูที่ชั้นบน เมื่อเขาขึ้นไปถึงชั้นบนเขาพบกับห้องที่มีความมืดและความเย็นเยียบเขาเปิดไฟฉายและเริ่มส่องไปที่มุมต่างๆของห้องจู่ๆเขาพบกับภาพถ่ายเก่าแก่ที่ติดอยู่บนผนังภาพเหล่านี้แสดงถึงบุคคลที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับที่เขาเห็นในเอกสาร ในภาพถ่ายเหล่านั้นนัทเห็นภาพของบุคคลหลายคนที่ยืนอยู่รอบๆบ้านเก่าไม้ซึ่งมีท่าทางยิ้มแย้ม และมีความสุขแต่ในภาพหนึ่งที่น่าสนใจ เขาเห็นชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสุพรรณซึ่งเป็นบุคคลสำคัญตามที่กล่าวถึงในเอกสาร นัทสังเกตเห็นว่าชายคนนี้มีท่าทางแปลกประหลาดในภาพ เขาสวมชุดที่แตกต่างจากคนอื่น และมีการสวมอัญมณีที่ดูไม่ธรรมดานัก เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับชายในภาพนี้ ขณะที่เขากำลังพิจารณาภาพถ่ายอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่มาจากมุมห้องขณะที่เขาหันไปดูเขาเห็นเงาสีเทาลอยผ่านไปอย่างรวดเร็วมันเป็นเพียงเงาเลือนรางแต่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ นัทรีบเดินไปที่มุมของห้องที่เขาเห็นเงาเขาพบกับสิ่งของบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ ในตู้เก็บของเก่า เขาเปิดตู้เก็บของออกและพบกับกล่องไม้ที่ถูกปิดผนึกไว้ โดยกล่องนี้มีลักษณะคล้ายกับกล่องที่เขาพบในห้องเก็บของเมื่อวาน เมื่อเปิดกล่องไม้เขาพบกับสิ่งของที่ดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์ลึกลับ ซึ่งรวมถึงเครื่องรางต่างๆ และหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีปกประดับด้วยลวดลายซับซ้อน ในหนังสือเล่มนี้มีการเขียนถึงการใช้พลังของมรดกแห่งมิตรภาพอย่างละเอียด นัทเริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้และพบข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับวิธีการใช้พลังของมรดกแห่งมิตรภาพรวมถึงการระมัดระวังในการใช้พลังนี้เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ เขาทราบว่าเพื่อที่จะเข้าใจพลังและวิธีการใช้งานอย่างเต็มที่เขาต้องศึกษา และค้นคว้าเพิ่มเติมอย่างลึกซึ้งนอกจากนี้เขาต้องระวังไม่ให้พลังนี้ถูกใช้ในทางที่ผิด การค้นพบใหม่ๆทำให้นัทรู้ว่าเขาอยู่ในทางที่ถูกต้องในการค้นหาความจริงเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพและเขาเตรียมตัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ในขณะที่เขากำลังเตรียมตัวสำหรับการค้นคว้าต่อไปเขารู้ว่า เขาจะต้องพบกับความลับและความจริงที่ยังซ่อนอยู่และเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความลึกลับที่ยังไม่เปิดเผย นัทเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่คับข้องใจและตื่นเต้นเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการศึกษาหนังสือที่เขาพบ ในกล่องไม้ซึ่งงอเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพความลึกลับที่ถูกกล่าวถึงในหนังสือมีรายละเอียดเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณและความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังของมรดกแห่งมิตรภาพ หนังสือเล่มนี้เขียนเกี่ยวกับพิธีกรรมที่ใช้ในการปลดปล่อยพลังจากมรดกแห่งมิตรภาพ ซึ่งต้องใช้วัตถุพิเศษ และการกระทำที่ละเอียดอ่อนนักสังเกตเห็นว่ามีการกล่าวถึงสถานที่บางแห่งในเมืองท่าไม้ ซึ่งมีความสำคัญในการทำพิธีเหล่านี้ และมีคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้พลังของมรดกเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการ ด้วยความมุ่งมั่นในการค้นหาความจริงนัทตัดสินใจที่จะออกสำรวจสถานที่ที่หนังสือกล่าวถึงเขาตั้งใจที่จะไปที่โบราณสถานที่มีการกล่าวถึงในหนังสือ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความเชื่อมโยงกับการทำพิธีเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพ สถานที่แรกที่นัทไปสำรวจคือวัดโบราณที่ตั้งอยู่บนเนินเขาทางตอนเหนือของเมืองวัดนี้ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางป่าทึบ และมีลักษณะเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่และเต็มไปด้วยรอยแยกและความทรุดโทรม เมื่อเขามาถึงที่วัดนัทรู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบ และเงียบสงัด เขาเดินผ่านซากปรักหักพังและเข้าไปในตัววัดที่เต็มไปด้วยความมืดและฝุ่นเมื่อเข้าไปในวัดเขาพบกับศาลาเก่าที่มีรูปปั้นของเทพเจ้าตั้งอยู่ นัทเริ่มสำรวจบริเวณรอบๆศาลาเขาเห็นว่ามีลวดลายและสัญลักษณ์ที่ถูกสลักไว้บนผนังซึ่งบางส่วนคล้ายกับลวดลายที่เขาเห็นในหนังสือเขาใช้ไฟฉายส่องไปที่สัญลักษณ์เหล่านั้น และเริ่มถอดรหัส ขณะกำลังศึกษาอยู่นัทได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นจากทิศทางหนึ่งของวัด เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของใครบางคนที่กำลังพูดกระซิบอย่างเงียบๆทำให้เขารู้สึกกลัวแต่เขาตัดสินใจที่จะเดินไปหาที่มาของเสียงนั้น เมื่อเขาเดินไปถึงที่มาของเสียงเขาพบกับห้องเล็กๆที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นดินของวัด ห้องนี้มีลักษณะคล้ายกับห้องเก็บของโบราณและเต็มไปด้วยสิ่งของที่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องรางและอุปกรณ์โบราณ นัดเปิดห้องนี้ออกและเริ่มสำรวจเขาพบกับกล่องไม้ ที่มีลักษณะคล้ายกับกล่องที่เขาพบในบ้านเก่าไม้ ซึ่งภายในกล่องมีหนังสือ และเอกสารเก่าแก่ที่อธิบายถึงพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับมรดกแห่งมิตรภาพ หนึ่งในเอกสารที่พบมีรายละเอียดเกี่ยวกับพิธีกรรมที่ต้องทำในคืนพระจันทร์เต็มดวงเพื่อปลดปล่อยพลังจากมรดกแห่งมิตรภาพ โดยต้องใช้เครื่องรางและวัตถุพิเศษที่เก็บไว้ในวัดนี้นัดรู้ว่าข้อมูลนี้เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจและใช้พลังของมรดกแห่งมิตรภาพ หลังจากที่เขาศึกษาข้อมูลที่พบในห้องนั้น เขาตัดสินใจที่จะทำพิธีตามที่เอกสารกล่าว ถึงแต่เขายังต้องเตรียมตัวและค้นหาวัตถุที่จำเป็นสำหรับพิธี นัดออกจากวัดและเริ่มต้นการค้นหาวัตถุที่จำเป็นตามที่เขาพบ ในเอกสารเขาเริ่มค้นหาสถานที่ต่างๆในเมืองท่าไม้ที่อาจมีวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนี้รวมถึงการพูดคุยกับชาวเมืองที่อาจมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องรางและวัตถุโบราณ ในระหว่างการค้นหานี้นัดเริ่มพบว่ามีบางคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพ และพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องแต่พวกเขาไม่ยินดีที่จะเปิดเผยข้อมูลมากนักเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่และมีความลับที่ยังไม่เปิดเผย เขาตัดสินใจที่จะใช้วิธีการอื่นในการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม และเตรียมตัวสำหรับการทำพิธีในคืนพระจันทร์เต็มดวงตามที่เอกสารกล่าวถึงเขาเชื่อว่านี่คือกุญแจสำคัญในการไขความลับของมรดกแห่งมิตรภาพและการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในเมืองท่าไม้ เช้าวันถัดมานัดตื่นขึ้นด้วยความตื่นเต้นและความวิตกกังวลในการเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรมที่สำคัญในคืนนี้คืนพระจันทร์เต็มดวงถือเป็นช่วงเวลาที่มรดกแห่งมิตรภาพจะถูกปลดปล่อยและแสดงออกถึงพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในเมืองท่าไม้นัดรู้ดีว่าการทำพิธีต้องใช้วัตถุพิเศษ และการกระทำที่ละเอียดอ่อนซึ่งเขายังขาดข้อมูลสำคัญในการเตรียมการ หลังจากการค้นหาในวัดเก่าและพูดคุยกับชาวเมืองนัดได้รวบรวมวัตถุที่จำเป็นสำหรับพิธีกรรม รวมถึงเครื่องรางโบราณและวัตถุที่เกี่ยวข้องกับมรดกแห่งมิตรภาพนอกจากนี้เขายังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการทำพิธีเพื่อให้มั่นใจว่าทุกขั้นตอนจะถูกทำอย่างถูกต้อง นัดเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทบทวนเอกสารและข้อมูลทั้งหมดที่เขาได้รวบรวมเขาทบทวนขั้นตอนของพิธีกรรมอย่างละเอียดโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เครื่องรางและการตั้งค่าต่างๆที่จำเป็นในการทำพิธี คืนนี้จะเป็นคืนที่สำคัญมากณัฐพูดกับตัวเองขณะทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขาทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ เขาตัดสินใจที่จะไปที่วัดโบราณในช่วงบ่ายเพื่อเตรียมสถานที่สำหรับพิธีนัดนำวัตถุทั้งหมด ไปที่วัดและจัดเตรียมบริเวณที่เขาจะทำพิธีการจัดเตรียมที่วัดต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจากสถานที่นี้เต็มไปด้วยบรรยากาศของความเงียบสงัดและความลึกลับ ระหว่างการเตรียมการนัดได้พบกับชายชราผู้หนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นชาวบ้านในเมืองท่าไม้ชายชรานั่งอยู่ใกล้ๆวัดและดูเหมือนจะมีความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณเขาเป็นคนที่มีรูปลักษณ์ที่น่าเชื่อถือและมีท่าทางสงบ สวัสดีครับท่านนัดทักทายชายชราท่านมีความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับมรดกแห่งมิตรภาพไหมครับ ชายชรายิ้มอย่างเข้าใจและตอบว่าเด็กหนุ่มความลับที่เกี่ยวข้องกับมรดกแห่งมิตรภาพเป็นสิ่งที่ไม่ควรนำมาเปิดเผยง่ายๆมันมีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งดีและร้าย นัทรู้สึกถึงความจริงจังในคำพูดของชายชราและเขาเริ่มตั้งคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ชายชรารู้ ท่านสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับพิธีกรรมที่ฉันจะทำในคืนนี้ได้ไหมครับ นัทถาม ชายชราเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะตอบพิธีกรรมจะต้องทำด้วยความเคารพ และระมัดระวังคำแนะนำของฉันคือให้ทำตามเอกสารที่ท่านมีและอย่าลืมว่าวัตถุที่ท่านใช้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำพิธี นัทรับคำแนะนำของชายชราและขอบคุณเขาก่อนที่จะกลับไปที่การเตรียมสถานที่ในวัด เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มตกดินและความมืดเริ่มเข้ามาแทนที่นัทเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับพิธีเขาตั้งเครื่องรางและวัตถุพิเศษตามที่เอกสารได้ระบุไว้และจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการทำพิธีอย่างพิถีพิถัน ในขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวงเริ่มปรากฏขึ้นในท้องฟ้านัทรู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลึกลับเขาเริ่มทำพิธีตามขั้นตอนที่เขาได้เรียนรู้จากเอกสารการกระทำของเขาเป็นไปอย่างระมัดระวังและเขาหวังว่าพิธีนี้จะสามารถเปิดเผยความลับและพลังของมรดกแห่งมิตรภาพได้ เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงลอยขึ้นสูงเหนือยอดเขาบรรยากาศรอบวัดโบราณเต็มไปด้วยความสงัด ที่น่าพิศวงนัทรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลเวียนรอบตัวเขาพลังนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความกลัวแต่มันเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและซ่อนเร้นคล้ายกับการกระตุ้นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของเมืองท่าไม้ นัทก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้สำหรับพิธีกรรมใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงมาเขาจุดธูปและเทียนที่เตรียมไว้อย่างพิถีพิถันกลิ่นหอมของธูปทำให้บรรยากาศดูเข้มขลังยิ่งขึ้นเขาหลับตาและท่องบทสวดมนต์ตามที่เอกสารบอกไว้เสียงสวดของเขาดังขึ้นเป็นจังหวะเข้ากับการเต้นของหัวใจที่เริ่มจะเต้นเร็วขึ้น ในขณะที่นัทดำเนินพิธีเขารู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่านมาลมนี้ไม่ใช่ลมธรรมดาแต่มันเหมือนเป็นลมหายใจของวิญญาณที่อยู่รอบตัวเขามันทำให้เขาขนลุกและหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงแม้จะกลัวเขาก็ยังคงทำพิธีต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ทันใดนั้นธูปที่จุดอยู่ก็เริ่มสั่นไหวและลุกโชนอย่างรุนแรงราวกับว่ามีแรงลึกลับมากระทบนัท เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงรอบตัวเสียงสะท้อนแว่วจากที่ไกลๆเหมือนเสียงของคนกระซิบกันนัทไม่สามารถจับคำพูดได้ชัดเจน แต่มันทำให้เขารู้สึกถึงความไม่แน่นอน ทันใดนั้นเสียงกระซิบกลับดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงที่ชัดเจนขึ้นเสียงเหล่านั้นเป็นเสียงของคนในอดีตที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองท่าไม้เสียงที่เล่าถึงความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดและการสูญเสียเสียงที่บ่งบอกถึงมิตรภาพที่เคยหักพังและทรยศ นัทเริ่มเห็นภาพเบลอๆปรากฏขึ้นในสายตาภาพนั้นเป็นภาพของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับมรดกแห่งมิตรภาพภาพของบุคคลที่เคยเป็นเจ้าของบ้านเก่าไม้ภาพของพวกเขานั่งอยู่รอบๆโต๊ะยิ้มแย้มให้กันและกันแต่แววตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความลับและความเศร้า นัทรู้สึกถึงความจริงที่ถูกเปิดเผยภาพเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพธรรมดาแต่มันคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมรดกแห่งมิตรภาพและภาพเหล่านี้กำลังพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเขา ในขณะที่ภาพเหล่านั้นยังคงเวียนอยู่ในความคิดของนัทเขาได้ยินเสียงของชายชราที่เขาพบเมื่อตอนบ่ายความลับของมรดกแห่งมิตรภาพนี้เป็นดาบสองคมพลังของมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่ถ้าใช้ไม่ถูกต้องมันอาจนำไปสู่ความหายนะ นัทรู้สึกหวาดกลัวเขาเริ่มเข้าใจว่าพิธีกรรมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปลดปล่อยพลังแต่มันเป็นการปลุกสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในเมืองท่าไม้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความทรยศและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในอดีต เขาตัดสินใจที่จะหยุดพิธีกรรมแต่มันก็สายเกินไปแล้วพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมาเริ่มส่งผลต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวลมเริ่มพัดแรงขึ้นเสียงกระซิบเริ่มกลายเป็นเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่หายสาบสูญพื้นดินใต้เท้าของเขาเริ่มสั่นไหวราวกับว่าจะพังทลายลง นัทพยายามจะหาทางออกจากพื้นที่แต่พลังที่ลึกลับนั้นไม่ยอมปล่อยให้เขาไปเขารู้สึกว่าถูกกักขังอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานลึกลับที่ไม่สามารถควบคุมได้ เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังขึ้นเรื่อยๆจนนัทรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบจะถูกกลืนหายไปในพลังที่ไร้ที่สิ้นสุดเขาพยายามที่จะขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีเสียงใดๆออกมาจากปากของเขาเขาเริ่มหายใจติดขัดความกลัวเริ่มท่วมท้นทุกอนูของร่างกาย ทันใดนั้นทุกอย่างกลับเงียบลงเหมือนกับว่าพลังที่ถูกปลดปล่อยนั้นได้หยุดลงอย่างฉับพลันนัทล้มลงกับพื้นหายใจอย่างรุนแรงรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แทรกซึมเข้ามาทุกส่วนของร่างกาย เขาพยายามลุกขึ้นและมองไปรอบๆว่าทุกอย่างยังคงอยู่ในที่เดิมแต่มีความรู้สึกว่าบางสิ่งได้เปลี่ยนไปเมืองท่าไม้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นัทเริ่มตระหนักว่าพิธีกรรมที่เขาได้ทำไปนั้นได้ปลุกสิ่งที่น่ากลัวขึ้นมา สิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในมรดกแห่งมิตรภาพและเขารู้ว่าเขาต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากคืนที่นัทต้องเผชิญหน้ากับพลังลึกลับในวัดโบราณเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความรู้สึกหนักอึ้งและความเจ็บปวดที่ยังคงฝังลึกในใจแม้ว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นจะผ่านไปแล้วแต่ภาพและเสียงที่ได้ยินยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดของเขาราวกับว่ามันเป็นความฝันที่เขาไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ นัทเดินทางกลับไปที่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ชั่วคราวในเมืองท่าไม้เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาพบว่าทุกอย่างดูสงบสุขเหมือนเดิม แต่ความสงสัยและความไม่แน่ใจยังคงเกาะกินอยู่ในใจของเขาเขาตัดสินใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพและพลังลึกลับที่เกี่ยวข้องกับมัน นัทนั่งลงที่โต๊ะทำงานและเริ่มค้นหาข้อมูลในหนังสือและเอกสารเก่าที่เขาเก็บสะสมไว้เขาพบว่ามีบันทึกเกี่ยวกับบุคคลที่เคยพยายามใช้มรดกแห่งมิตรภาพเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นหายนะที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ เรื่องราวของบุคคลเหล่านี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและการสูญเสียนัทพบว่ามรดกแห่งมิตรภาพไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งของธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับพลังที่เกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะเข้าใจได้ ในขณะที่นัทกำลังศึกษาบันทึกเหล่านี้เขาได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่ประตูบ้านเขาลุกขึ้นไปเปิดประตูและพบว่าชายชราในชุดผ้าขาวที่เขาพบเมื่อตอนบ่ายยืนอยู่หน้าบ้านชายชรามองมาที่นัทด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ผมรู้ว่าคุณกำลังค้นหาความจริงชายชราพูดด้วยเสียงเบาแต่มรดกแห่งมิตรภาพไม่ใช่สิ่งที่คุณจะสามารถควบคุมได้มันมีพลังที่สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณไม่ระวัง นัทรู้สึกว่าคำพูดของชายชรานั้นเป็นความจริงแต่เขายังคงรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ ผมไม่สามารถหยุดได้ตอนนี้ผมต้องรู้ว่าความจริงคืออะไร นัทตอบด้วยเสียงหนักแน่น ชายชรายิ้มเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะพบเจอนั้นจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล นัทรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของชายชราแต่เขาก็ไม่ยอมถอย เขารู้ว่า ทางที่เขาเลือกเดินนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่เขาไม่สามารถกลับหลังได้อีกต่อไป หลังจากที่ชายชราจากไปนัทก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังบ้านเก่าไม้ที่เขาเคยสำรวจเขารู้สึกว่าความลับของมรดกแห่งมิตรภาพนั้นยังคงซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้น เมื่อเขามาถึงบ้านเก่าไม้เขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปบ้าน หลังนี้ดูเงียบสงบแต่ภายใต้ความเงียบสงบนี้กลับมีพลังบางอย่างที่แฝงอยู่นัทเดินเข้าไปในบ้านและเริ่มสำรวจห้องต่างๆอีกครั้ง ในขณะที่เขากำลังเดินผ่านห้องหนึ่งเขาสังเกต เห็นประตูบานหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนประตูบานนั้นดูเก่าแก่และมีร่องรอยของการใช้งานที่นานมาแล้วนัทรู้สึกว่าประตูบานนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการค้นหาความลับของมรดกแห่งมิตรภาพ เขาเปิดประตูบานนั้นและพบว่ามันนำไปสู่ห้องใต้ดินที่มืดและลึกนัทรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่กำลังคืบคลานเข้ามาในใจแต่เขาก็ยังคงตัดสินใจที่จะลงไปสำรวจ เมื่อเขาลงไปถึงห้องใต้ดินเขาพบกับห้องที่เต็มไปด้วยหนังสือและเอกสารเก่า มากมายทุกอย่างในห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของการค้นคว้าเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพนัทเริ่มสำรวจและพบว่ามีบันทึกที่ถูกเก็บไว้อย่างดีเกี่ยวกับประวัติของบุคคลที่เคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ บันทึกเหล่านี้เล่าถึงเรื่องราวของสุพรรณชายผู้ที่เคยเป็นเจ้าของบ้าน และเป็นผู้ที่รู้ความลับของมรดกแห่งมิตรภาพสุพรรณเป็นคนที่เชื่อว่ามรดกแห่งมิตรภาพสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้แต่เขาก็ต้องเผชิญกับผลกระทบที่ไม่คาดคิด ในขณะที่นัทกำลังอ่านบันทึกเหล่านี้เขาเริ่มเห็นภาพ ในจิตใจภาพของสุพรรณที่กำลังใช้มรดกแห่งมิตรภาพเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาปรารถนาแต่กลับต้องสูญเสียทุกอย่างที่เขารัก นัทรู้สึกถึงความเศร้าที่แฝงอยู่ในบันทึกเหล่านี้เขาเริ่มเข้าใจว่ามรดกแห่งมิตรภาพนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะสามารถครอบครองได้โดยไม่ต้องจ่ายราคาที่แสนแพง เมื่อเขาอ่านบันทึกจนจบนัทรู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงและรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเขาตัดสินใจที่จะกลับไปยังวัดโบราณอีกครั้งเพื่อหาทางที่จะหยุดพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมา แต่นัทยังไม่รู้ว่าในขณะที่เขากำลังเตรียมตัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งนี้มีเงาของอดีต กำลังคืบคลานเข้ามาเงาที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดว่าเขารู้เกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดหลังจากที่นัทค้นพบความลับในห้องใต้ดินของบ้านเก่าไม้เขารู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถละทิ้งการค้นหาความจริงอดได้แม้ว่าจะมีความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนเขายังคงรู้สึกว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องเปิดเผยความลับของมรดกแห่งมิตรภาพเพื่อปกป้องเมืองท่าไม้จากสิ่งที่อาจเกิดขึ้น นัทตัดสินใจเดินทางกลับไปยังวัดโบราณอีกครั้งแม้ว่าความทรงจำของเหตุการณ์ในคืนนั้นยังคงหลอกหลอนเขาเขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ยังคงถูกปิดบังอยู่ในสถานที่นั้นบางสิ่งที่เขายังไม่เคยสัมผัส เมื่อเขามาถึงวัดโบราณท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆหนาทึบลมพัดเอื่อยๆและอากาศเริ่มเย็นลงอย่างฉับพลันนัทเดินเข้าไปในวัดที่เงียบสงัดตรงไปยังวิหารที่เขาเคยเจอปรากฏการณ์ลึกลับวิหารนั้นยังคงมีลักษณะเหมือนเดิม แต่มันกลับดูน่ากลัวกว่าครั้งแรกที่เขามาเยือน ภายในวิหารนัทรู้สึกได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดมันไม่ใช่เพียงแค่ความมืดและเงียบสงัด แต่มันเหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้าดูเขาอยู่นัทหยิบโคมไฟที่เตรียมมาและเริ่มสำรวจบริเวณโดยรอบ ในขณะที่เขากำลังสำรวจนัทสังเกตเห็นสิ่งที่ดูเหมือน จะเป็นประตูบานเล็กที่ซ่อนอยู่หลังแท่นบูชาเขาไม่เคยเห็นประตูบานนี้มาก่อนมันดูเก่าแก่และมีร่องรอยของกาลเวลานัทรู้สึกว่ามีบางสิ่งสำคัญซ่อนอยู่หลังประตูนี้เขาตัดสินใจที่จะเปิดมันออก เมื่อเปิดประตูนัทพบทางเดินแคบๆที่ทอดยาวลงไปในความมืดเขาลังเลอยู่ชั่วครู่แต่แรงบันดาลใจที่จะค้นหาความจริงทำให้เขาตัดสินใจที่จะเดินลงไป ทางเดินนั้นยาวและมืดนัทเดินไปตามทางโดยใช้โคมไฟที่เขานำมาทางเดินแคบๆนี้นำเขาไปยังห้องขนาดเล็กที่มีแท่นบูชาตั้งอยู่กลางห้องบนแท่นบูชามีรูปปั้นที่ทำจากหินทรายรูปปั้นนี้มีลักษณะเป็นชายแก่ที่กำลังยิ้มอย่างมีเลสไน นัทรู้สึกได้ถึงความสำคัญของรูปปั้นนี้เขารู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่างที่สามารถเชื่อมโยงกับมรดกแห่งมิตรภาพได้ในขณะที่เขากำลังสำรวจแท่นบูชานัทสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์ที่ถูกสลักอยู่บนฐานของรูปปั้น สัญลักษณ์เหล่านั้นเป็นภาษาโบราณที่นัทไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เขารู้สึกถึงความหมายของมันเหมือนกับว่ามันเป็นคำแนะนำในการปลดปล่อยพลังของมรดกแห่งมิตรภาพนัทเริ่มท่องสัญลักษณ์เหล่านั้นในใจและรู้สึกได้ถึงพลังที่เริ่มเคลื่อนไหวในห้อง ขณะที่เขาท่องสัญลักษณ์นั้นซากปรักหักพังรอบๆวิหารเริ่มสั่นไหวรูปปั้นนั้นเริ่มส่องแสงเรืองรองออกมาและพลังงานที่เคยแฝงอยู่ในห้องก็เริ่มกระจายออกมารอบ ฮ่าฮ่า นัทรู้สึกว่าตนเองถูกดึงดูดเข้าหาพลังนั้นเขาพยายามที่จะถอยหลังแต่ดูเหมือนว่าพลังนั้นจะยึดเขาไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้ทันใดนั้นพลังที่ถูกปลดปล่อยก็เริ่มปะทะกับร่างกายของเขาร่างของนัทถูกปกคลุมด้วยแสงที่ส่องประกายออกมา ในช่วงเวลานั้นเองนัทเห็นภาพในหัวของเขาภาพของบุคคลที่เคยใช้พลังของมรดกแห่งมิตรภาพเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆแต่กลับถูกพลังนั้นทำลายลงอย่างร้ายแรงภาพเหล่านี้เป็นภาพของความทรมานและความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการใช้พลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ นัทพยายามที่จะต้านทานพลังที่กำลังโจมตีเขาแต่เขารู้สึกว่าแรงกดดันนั้นเกินกว่าที่เขาจะทนได้ในขณะที่พลังนั้นกำลังจะกลืนเขาเข้าไปทั้งหมดนัทก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ทำให้เขาตื่นขึ้นมา เสียงนั้นเป็นเสียงกระซิบเบาๆที่เรียกชื่อของเขาเสียงที่ฟังดูเหมือนเป็นเสียงของใครบางคนที่คุ้นเคยแต่นัทไม่สามารถระบุได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของใคร นัทเริ่มตื่นขึ้นมาจากการปลุกพลังและพบว่าตนเองยืนอยู่ในวิหารที่เงียบสงบอีกครั้งแสงที่ส่องประกายจากรูปปั้นหายไปแล้ว และพลังที่เคยคุกคามเขาก็กลับสลายไปเหมือนกับไม่เคยมีอยู่ นัทรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แผ่ซ่านอยู่ในใจราวกับว่าเขาเพิ่งผ่านพ้นความฝัน ที่ไม่อาจเข้าใจได้แต่เขารู้ว่าการปลุกพลังของมรดกแห่งมิตรภาพนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และมันอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่หลวง เขาตระหนักว่าการค้นหาความจริงเกี่ยวกับมรดกแห่งมิตรภาพนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และเขาอาจต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในอนาคตแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถหยุดได้อีกต่อไป ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญนัทตัดสินใจที่จะค้นหาคำตอบให้ได้ว่าอะไรคือความจริงที่แท้จริงของมรดกแห่งมิตรภาพ และเขาจะต้องเผชิญกับอะไรต่อไปในหนทางที่เขาเลือกเดินนี้